สวัสดีทุกท่านด้วย ผมคือ The Hulk รา เฮ้ย คุณฟลินอยู่ไหน รา ฉันมาแล้วฉันต้องการแก โอเคครับสวัสดีท่านด้วยนะครับ ก็ขอต้อนรับสู่ รายการบีครับผม โอเคครับ เราจะมารีวิวครับผมทั้ง3ตัวเลย โอเคฮะ ตัวแรกครับผม นี่ครับเป็นตัวละครในเกมครับ มันต้องเล่นกับอันนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่ให้ซื้อแต่แผ่นเกมครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันเล่นไม่ได้ โอเค ตัวนี้ผ่านไปก็จะมี นี่ครับผม The Hulk ครับ ก็จะมี The Hulk นะฮะ นี่ครับด้านหลัง ครับตัวต่อไป นี่ Donald Duck ครับ แควกแควกนะครับ ตัวที่ผมชอบมากเลย ตัวต่อไปครับผม หมดแล้วนะครับ มาดูกราฟกันดีกว่า เป็นโค้ดนะครับ ให้คุณเขียนเข้าไปครับ คุณก็จะได้รับทองครับผม ผมได้รับมาแล้วครับ ผู้เล่นนะฮะ เอาไว้เล่นบนโทรศัพท์ของคุณได้ นะครับ นี่ นะครับ นี่ฮะคือการ์ดทั้งหมด นี่ฮะ ต่อไปครับ นี่ครับ เรียกโอเคไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ขอจากลากันเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe สับตะไคร้กันด้วยนะครับ เฮ้ยชอบพูดผิดเรื่อยเลยโอ้ยชะตาตาสบายนะครับไซโยนาระ บ๊ายบาย อิชมี่มาริโอ